กุ้งเต้นพี่น้อง ก้อยกุ้งเต้นนะครับเด้อ หอมครับพี่น้อง มี สะระแหน่ ตะไคร้ซอย ต้นหอมครับนั่นนี่ก็ผัก หอมปีครับพี่น้องหอมผักชีไปเรื่อย ใส่เลยครับ เมนูมื้อนี้ กุ้งเต้นนะครับเด้อ อันนี้ ผงนัวครับพี่น้อง ใส่จักหน่อย น้ำปลาร้านะครับเด้อนี่น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ ให้เพิ่มความนัวครับพี่น้อง น้ำปลาจักหน่อยครับ บักนาวครับพี่น้อง <laughs> บีบบ่ถือ <laughs> บักนาวก็ แล้วแต่มักครับพี่น้องใส่น้อยใส่หลาย พอก่อนครับเดี๋ยวสิ สมแห้ง ใส่ข้าวคั่วนะครับพี่น้องมัน ไปดักกุ้งมาแต่นาครับพี่น้องได้กุ้งมาบ่หลายดอกครับ ใส่กับปลาซิวนำ สดๆเลยนะครับเด้อนี่กุ้งสดๆเลยครับ เดี๋ยวซีมมันก่อนครับพี่น้อง แซ่บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผักกับผักแกมกะแต่ผักเม็กนะครับเด้อ ผักเม็กในสวนนี่แหละครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้องกินข้าวเช้าด้วยครับเด้อ ใช้ถ้วยหอมนี่แหละครับ มาครับพี่น้อง อันนี้กุ้งเต้นนำกันนะครับเด้อ ต้นๆเทื่อนึงครับพี่น้อง ปีละเทื่อสองเทื่อนั่นแหละครับ นี่ครับพี่น้องผักแกมก็มีแล้วครับเด้อนี่ผักกับผักแกมครับ เมนูมื้อนี้ก็ ก้อยกุ้ง หรือว่ากุ้งเต้นนี่แหละครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ